บัดนี้ปรากฏว่าเรื่องพ่อมหาจำเริญ
อืม
รัฐมนตรีหลายคนต้องออกมา
ออกมาเพราะที่ทักษิณพูดไง
พ่อมหาจำเริญคือว่าเหมือนว่าพ่อมหาจำเริญช่วยกันทำงานในฐานะพ่อน้ำ
ทำสักทีเธอะคือพูดเหมือนกับว่าทำงานอยู่พรรคเดียวพรรคอื่นเขาไม่ทำอะไรเลยอ๋อเนี่ยเมื่อ
ลูกสาวฉันทำคนเดียวพี่ชัยชุนหาวชิระทำคนเดียวพี่ชัยนฤทธพันธ์ทำคนเดียวคนอื่นไม่ทำเลยพ่อมหาจำเริญวันนี้อนุทินค่ะอนุทินก็พูดถึงกรณีที่คุณทักษิณระบุว่าอยากให้รัฐมนตรีพรรคร่วมเนี่ยซึ่งเรียกว่าพวกพ่อมหาจำเริญเนี่ยช่วยเร่งการทำงานเถอะอนุทินว่าไงคะ
เออ นะ
หมายก็ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คง
ครับ
คง ตักเตือน
รัฐมนตรี
ให้ให้ทุกคนมีความกระตือรือร้น
ไม่ได้โฟกัสหมายถึงใคร หรืออาจจะพรรคร่วมอื่นๆ หรือทุกคนนะ
ไม่ไม่ไม่รู้แต่คงไม่ใช่ผมอ่ะ อืม ปวดทำงาน
เพราะ เพราะมาไทยงานเยอะ
แต่ว่า แต่
งานเยอะอืม
เวลาคุณทักษิณพูดอะไรแบบนี้มา คนก็จะโฟกัสว่าเป็นคุณอนุทิน คุณพีรพันธ์อะไรอย่างเงี้ยจนเป็นพรรคร่วมอะค่ะ
ไม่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 ท่าน ท่านคุย คุยคงทั่วๆไปอ่ะก็ผู้ใหญ่ก็ตักเตือน นี่เสียงอะไรไม่รู้แป๊บ โอ้โหเสียง
หัวหน้าหัวหน้าครับคิดยังไงครับที่คุณทักษิณบอกว่าภูมิใจไทยกับเพื่อไทยตอนนี้ก็คือเหมือนอยู่กันแบบตบจูบอะครับผม
สามีภรรยาตบจูบลูกเยอะจะตาย โอ้
มี sound effect ประกอบด้วยนะครับ ข้างๆทำเนียบมีทั้งเสียงคปทวันนี้ก็มีม็อบปลาหมอคางดำไปด้วยเอาปลาหมอคางดำไปเทเพราะว่าไม่ได้แก้ปัญหาอะไรให้เขาเลยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็สี่บริษัท
เออนะครับ
เมื่อวานยังต้องเอาของไปเอาไปแบ่งกันเลย
เออเอาสี่บริษัทที่เขายืดเยื้อมาตั้งนานแล้วเนี่ยใช่ไหมเออ
เมื่อวานยังต้องไปแบ่งกันเลยมีอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้เลยมากินข้าวกันแล้วอะไรเงี้ยเอกนัฏค่ะ
เออ นะฮะ เอกรัฐพร้อมพันธ์นะครับโอ้พ่อมหาจำเริญนี่เดือดร้อนกันหมดเลยนะเดือดร้อนกันหมดเลยเมื่อกี้คุณอนุทินนะครับตอนนี้คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติก็พูดประเด็นนี้แหละนะครับโดยบอกว่าไม่ทราบว่าหมายถึงพรรคไหนแต่รวมไทยสร้างชาตินั้นทำงานกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
อืม
ไม่ เอ่อไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับ แต่ผมมั่นใจว่าสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ทั้งท่านหัวหน้าพรรคคือท่านท่านพีรพันธ์ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยเราก็ทำงานต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเอ่อผม คงไปพูดแทนคนอื่นไม่ได้ แต่กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยผมว่าถ้าสื่อมวลชนติดตามข่าวสารการทำงานตั้งแต่ เรื่องเลย ตั้งแต่เรื่องของการจัดการปัญหา การลักลอบขนส่งนะครับกำจัดกากอุตสาหกรรม ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้คือถือว่าเป็นวาระสำคัญระดับประเทศนะครับผมก็ออกไปจับกุมดำเนินคดีรวมไปถึงรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเตรียมที่จะส่งทำเป็นคดีระดับชาตินะฮะก็คือส่งให้กับคณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษไปดำเนินการต่อนะฮะหรือจะเป็นเรื่องของการลดมลภาวะจากภาคอุตสาหกรรม เรื่องการลดการเผาอ้อยนะครับสำหรับปีนี้ก็ลดลงต่ำสุดเป็นประวัติศาสตร์ จากเดิมสมัยก่อนเผากันนะฮะส่งโรงงานเนี่ย ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปีนี้ก็เหลือ ตอนนี้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำลงครึ่งหนึ่งนะฮะก็ save การเผาไปพื้นที่ ล้านกว่าไร่นะครับยังไม่รวมเรื่องการส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่เนี่ยตอนนี้ก็ตะเวนพูดคุยกับนักลงทุนที่ ได้ให้ความสนใจจะมาลงทุนในประเทศไทย แล้วก็ save อุตสาหกรรมไทยด้วยการจัดการกับพวก การลักลอบประกอบกิจการโรงงานเถื่อนนะฮะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะสมุทรสาครปราจีนบุรี จะฉะเชิงเทราชลบุรีตอนนี้ออกจับกุมหมดครับ
ครับนักข่าวถามว่านายทักษิณอาจจะมองว่ามีเงินค้างท่ออยู่ในแต่ละกระทรวงอยากให้นำออกมานายเอกนัฏก็บอกว่า
เออ เงินค้างท่อ
กระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงพลังงานเนี่ยที่รวมไทยสร้างชาติดูแลอยู่เนี่ยมีงบประมาณอยู่เท่าไหร่ต่ำที่สุดเลยทั้งสองกระทรวงเราไม่ใช่เป็นกระทรวงที่ขับเคลื่อนด้วยงบประมาณแต่เป็นกระทรวงที่มีงานในลักษณะของการกำกับดูแลและส่งเสริมมากกว่าก็คงต้องไปคุยกับกระทรวงที่มีงบประมาณเยอะๆ ถามว่ายืนยันว่าสิ่งที่นายทักษิณพูดไม่ได้หมายถึงพรรครวมไทยสร้างชาตินายเอกนัฏบอกว่าผมมั่นใจว่าไม่ใช่พรรครวมไทยสร้างชาติ นักข่าวถามต่อนะครับว่าอาจถูกมองว่าเป็นเรื่องของการลดค่าไฟเพราะนายทักษิณก็อยากให้ตัวเลขต่ำกว่านี้ นายเอกนัฏบอกว่าตนเข้าใจว่าพอถึงรอบการกำหนดค่าไฟน่าจะเริ่มเห็นทิศทางค่าไฟที่ลดลงและมั่นใจในการทำงานของพีรพันธ์ถ้านายพีรพันธ์ทำไม่ได้ก็คงลำบากท่านมีความตั้งใจที่จะหาวิธีลด แต่ไม่ใช่เป็นการลดแบบชั่วคราวแล้วไปฟอกหนี้ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือหน่วยงานอื่นๆแต่จะเป็นการลดด้วยการจัดระบบใหม่เพื่อที่จะให้มีการกำหนดต้นทุนการซื้อขายไฟในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ส่วนกรณีที่พรรคร่วมรัฐบาลมีนัดรับประทานอาหารในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ พรรครวมไทยสร้างชาติหรือใครเป็นเจ้าภาพนั้นนายเอกนัฏบอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยนะครับเป็นการนัดกันว่าก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจคงจะมีการนัดพูดคุยกันแต่วันนี้จะมาถามว่าจะให้พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นเจ้าภาพรอบต่อไป หรือรอบนี้เพราะครั้งที่แล้วพรรคภูมิใจไทยเป็นเจ้าภาพรอบต่อไปก็ต้องเป็นรวมไทยสร้างชาติแต่ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งพิเศษก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ส่วนในการพูดคุยครั้งนี้พรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมที่จะ support นายกรัฐมนตรีหรือไม่นายเอกนัฏบอกว่า
พร้อมอยู่แล้วครับ เราทำงานเก็บรายละเอียดข้อมูลทุกอย่างนะฮะที่สภาเนี่ย ผมก็เข้าไปตอบกระทู้หลายครั้งนะครับท่านพีรพันธ์ก็ไปตอบหลายครั้งนะครับเราทำด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นข้อมูลการทำงานทุกอย่างเรามั่นใจในผลงานแล้วก็ในรายละเอียดทั้งหมดในเหตุผลของการทำงานในการปฏิบัติการทุกเรื่องเนี่ยมีความพร้อม ยิ่งกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
นะตอนนี้
ค่ะเรื่องพ่อมหาจำเริญเนี่ยร้อนกันไปทุกพรรคเลยนะคะอนุทินแล้ว
เออ เอกนัฏ
เอ่อเอกนัฏแล้ววราวุฒิศิลปะอาชาค่ะชาติไทยพัฒนาพูดถึงกรณีนายทักษิณเนี่ยระบุว่าอยากให้รัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งซึ่งคุณทักษิณเรียกว่ารัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นพ่อมหาจำเริญช่วยกันเร่งทำงานแล้วใช้คำว่าเอางบค้างท่อเดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องงบค้างท่อให้ฟังนะคะให้เอางบค้างท่อมาใช้ให้เงินถึงมือประชาชนคือคุณวราวุฒิบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมก็สบายใจทักษิณต้องไม่ได้หมายถึงพมแน่เพราะเราทำงานไม่ช้ากว่านายกหรอกนโยบายต่างๆที่เป็นของรัฐบาลกระทรวงพมทำเต็มร้อยบางอย่างเต็มตัวรองรับนโยบายรัฐบาลด้วยซ้ำไปถามว่ากระทรวงพมมีงบเหลือมากน้อยแค่ไหนเพราะนายทักษิณบอกว่าแต่ละกระทรวงมีงบค้างท่อเหลือเยอะมาก <coughs> งานไม่ออกเลยวราวุฒิบอกว่าอย่าพูดว่าเหลือมันไม่มีให้เหลือมากความกระทรวงพมงบของเราท่อมันเล็ก เลยไม่มีอะไรค้างถ้ามีท่อใหญ่ขึ้นก็จะดีนักข่าวถามว่าก่อนที่วราวุธเนี่ย จะนักข่าวถามแล้วก็วราวุธก็ยิ้มหยอกว่าลองให้เรามาเพิ่มสิเราจะใช้อย่างมีประสิทธิภาพให้ดู <coughs> ที่ผ่านมาพมใช้งบเป็นอันดับที่สี่ของยี่สิบกระทรวงไม่มีปัญหาและมันนักข่าวเลยถามว่ามั่นใจว่าคำว่าพ่อมหาจำเริญที่นายทักษิณพูดเนี่ยไม่ใช่พรรคคุณใช่ไหมวราวุธบอกพ่อมหาจำเริญไม่ใช่รัฐมนตรีกระทรวงพมแน่นอนกระทรวงเราตอนนี้ใช้เงินใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายนะเราเอาตรงนี้ให้หมดก่อนนะซึ่ง